เนี้ย
ทำไม
ไอ มาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสถานีอะไรเงี้ย มันไม่เคยคิดสนใจเลย
เพราะมันก็มีงานทำอยู่แล้วเธอไปยุ่งอะไรกับเขา เธอไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกจริงๆวิธีใครวิธีงานเธอต้องทำใจ จริงนุชเธอต้องทำใจเธออย่าไปไอ้นี่มาก
ไปจุนจ้านนะ
เออไปนั่นมันมากเราก็เครียดเปล่าๆจริงเราอาจจะเครียดเองไม่ใช่เขาเครียดหรอกเขาไม่เครียดหรอกเนี่ย
เออ
กินไอ้เนี่ย
ไปโทร จะซื้อป่ะ
มันไม่มีทอดอะอยากกินแบบทอด
ต้องเดินเข้าไปข้างใน กะลอจี
นุชอยากกินอะเอามา
กะลอจีไม่เอา
เรากินอันนั้นเราตั้งใจกินอันนั้น
ตอนนี้เรากินได้ ตอนนี้เราจุกมากเลยนะ
ทำไมอะกินในนั่นน่ะนะ
เออ
กินอะไรอะไรกินอะไรชุด
กินน้ำ <laughs> กินน้ำจุกมันร้อนไง มันร้อนไงก็เลยกินน้ำจุก แล้วต้องไปซอยนู้น
นี่ไง
ซอยเจริญกรุง16อ่ะ
นี่แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มันก็ต้องไปต้องเอาซื้อไปกินที่บ้านนี่ต้องไปจีที่บ้าน
เออ ต้องซอยเจริญกรุง16อ่ะเข้า
แต่ว่ามีเดิน
มีทอด
ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยว
ตรงนี้วัดมังกร เข้าวัดก่อนเลยเข้าวัดมังกรก่อนเลย
ซื้อกินอยู่
ปีหน้าก็ปีมังกรไม่ใช่เหรอ
มะเสงมะเสงงูใหญ่
เฮ้ยงูใหญ่ไง
มะเสงงูใหญ่
งู ใหญ่มังกร
มังกรนั่นแหละ
มะโรงไม่ใช่มะเสง
เออมาลงงูมะเสงงูเล็ก
เนี่ยเดินทาง จะเข้าไหม
โอ้
เห็นลูกเลยบอกว่ามันจะมา
ใคร เข้าทางนี้เหรอ
อืม
กรุณาเดินเข้าออกนะ
เข้าทางนี้จะเข้าป่ะ
ฝั่ง
ถ้าไ
มันมีทางเข้าอีกทางไม่ใช่เหรอ
ม่มีแล้วทางนี้แหละทางเดียวแต่ไม่เขาไม่ให้รถเข้าแล้ว เพราะยัง ข้าง เป็นข้างเหรอ
ได้ค่ะตรงนี้ปิดอยู่
ข้างไหนวะ มีข้างอ๋อมีอีกข้างหนึ่ง
ก็ มันมีอีกทางนึงแต่ว่า
ตกใจ โอ้
เข้าทางนี้นะหนูให้หน้าวัดปิดเข้าทางนี้นะ หน้าวัดปิดนะเข้าทางนี้นะหนู
ร้านเมื่อกี้ดูแป้งบางดีเนาะ
10 บาทครับ ไปไหว้คนละพวงน้องไหว้เสริมดวงขอพรปีชงท้ายปี
อยากไหว้อะไรไหม วันนั้นเราซื้อมะนาว อะไรมะนาวไว้เนี่ยมะนาวแบบเนี้ยลูกเล็กๆอย่างเนี้ยลำบากลำบาก กว่าจะบีบหมด ลำบากมากเข้าข้างๆ ไม่
มาจากประเทศไทย
เนี่ยร้านไปหัวเจ้าเก่า เจ้าเก่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดในเมา
จ้า น่ากินนะขาปูแท้
จากพัทลุง
จากพัทลุง
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไปหาร้านที่มันมีแอร์นั่งเย็นๆหน่อย
ยากละยากละ
เอาแล้วกล้องเธอไปไหนแล้วเนี่ย
เดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงเดินตามลูกศรสีฟ้า ทำบุญไหว้พระขอพรเดินตามลูกศรสีแดง ซื้อชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสี
หน้ามองไม่
หน้ามอง
ฟ้า ทำบุญไหว้พระ
เนี่ยแอร์เย็นฉ่ำ
โอ้ยมันมีแอร์เนาะ
แก้ชงเสริมดวงไหว้พระเอาอะไรเอาอะไรเอาแก้ชงเสริมดวงไหว้พระ อยากได้แบบไหน
<laughs> เอา <laughs>
ว่ามาไป ใคร
อ๋อ
ว่า
โอ้โห
56มีลากา57
56
56กับ57เสริมดวง เสริมดวงก็รู้สึกจะ100มั้ง100เสริมดวงเอาดวงไปไว้สวดใต้ฐานพระ
อ๋อ
ทำบุญบอก
ไม่ใช่แค่ชงนะจ๊ะ
ไม่ได้แก้ชงเสริมดวงไง แล้วเขาก็เอาชื่อไปสวด100 บาท
อืม
รู้สึกจะ เนี่ย100 บาท
<laughs>
เรียบร้อย เรียบร้อย ค่ะ
ไป แล้วยังไงจบแค่นี้ใช่ไหม
แล้วเราก็ถ่ายรูป
จบเลยเหรอ
ว่าเราเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราเดี๋ยวเราก็ชื่อเราอะไปเสิร์ชไปถ่ายรูป
เหรอ
ถ่ายเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเอาชื่อที่เขียนเนี่ยเอาไปสวดทั้งปีเลย
อืม
ดวงเราก็ดีเหมือนเราได้สวดเสริมดวงเราทุกวันนะนุช
อ๋อ
อันเนี้ยนะทำ อันเนี้ยทำแล้วดี
ช่วยหน่อย ใจ
ต้องมีลูกศรให้ดู
ความเชื่อของเราเนี่ย
ดวง
<laughs> ความเชื่อของเรามันจุดสั้นตอนอายุ50
หมดแล้วนะ
เออไปเถอะ
เนี่ยยกมาจาก
งั้นก็ออกเถอะ
เราก็ออกไปเราก็ไปกินกล้วยละ
เออไปหาอะไรกิน
ก็มีความสุขละ เราก็ได้ทำสมประสงค์ละสาธุสาธุสาธุ
จำได้ว่ามันจะมีแถวไหนวะที่ขายกุ้ยช่ายทอดอ่ะ
มีเดี๋ยวก็มี
แบบ มีลุงคนนึงอ่ะ
ทำบุญลงชื่อเสริมดวงเดินตามลูกศรสี
ห้องน้ำแบบ กลิ่นโชยมาก
เดินตาม
ฮะ
ลุกล้างมือก่อน ขายอะไรวะ แกงกะหรี่ ปีกไก่เขากับข้าวนู้นนี่ไงร้านเจ๊ปุ้ยเจียเนียมอะไรเงี้ยไม่มีสาขา
อ้าว ไม่มีที่นั่ง
เราต้องไปละ
นี่ไงกุ้ยช่าย
พูดใช่ อันนี้เอามาขายเอามาถวาย ไปเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วเราว่าเดินทางนู้นจะคน จะเยอะป่ะมะ
เออใช่
ที่เขาว่าให้เดินมีศาลเจ้าอยู่เยอะๆอะ ใช่ป่ะเดินตามพวกนี้ป่ะ
ศาลเจ้านี่
อันนี้เข้าไปไหว้แล้ว
ไหว้แล้ว
ไหว้แล้ว
แล้วจะไปศาลเจ้าไหนอ่ะไต้กง
ไม่รู้ ไปเดินตรงไปใช่ไหมคะ
ซ้ายนี่ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถามไปอีกที
โอเคขอบคุณค่ะโจเซีย ข้าวแกงข้าวแกง ร้านข้าวแกงที่คนมากินเยอะที่สุด ก็นะน่าจะหกเลอะ
ช่วยน้องชิมช่วยน้องกินลูกชิ้นปิ้ง
กินเรื่อยๆเปื่อยๆเรียกว่ากินได้เปื่อยอันนี้เรียกว่ากินกลางถนน
อืม
อุ้ยหยดหยดหยด นี่มา
โอ้โหดูยืนเข้าคิวกันแบบ จะได้เข้าไปกินไหมเนี่ยรอไปอีกกี่ชั่วโมงอะกว่าจะได้กิน นี่ขนาดมาวันธรรมดาเนี่ย ก็วันนี้วันหยุดราชการ
ว่าตาย
เอาเหรอ
กล้วยไหมอยากกินกล้วยไหม
เดี๋ยวสด
ของที่เราตั้งใจจะมากินอยู่ฝั่งนู้น
กินไหมน้ำผมแช่ร้อนใน
แพ้มาเหรอ ต่อหางกล้วย
ไม่กิน คุย ไม่มีถังขยะเลย
ใช่ เดี๋ยวเรา
ไม่รู้จะทิ้งตรงไหนดี
ก็ต้องเจอนะเราก็ต้องเจอ ต้องหากันจนเจอ
หากันจะเจอ อีกนานแหละเราจะหากันจะเจอ
มันต้องมีถูกปะ
ถ้าเดินผ่านซอยนี้ไม่มีเลย
นั่น ก็วาง
เข้าไว้ซอยนี้จะเดิน เราจะเข้าซอยนี้ก่อนใช่ไหม
หาอะไรกิน ติ๋มซำ ทรงเจียงอ่ะ รับไปดีดูก่อน เห็นปะข้างหน้าก็มี
ไม่แถม เดี๋ยวขากลับเราค่อยซื้อ
ต่อร้านละร้อนจ้า
เดินค่ะ
เอา5 โลนะ
สงสารไรเดอร์นะ เข้าไหมเข้าไหม
เข้าไหม
เออเข้าเถอะคนมันแน่นไม่ใช่อะไร เหนื่อยวะ โอ้โห โคตรเหนื่อย นั่งก่อน โอ้ย เออ ฉ่ำใจหน่อย
เราก็นั่งกินอีกแล้ว
โอ้ย
เราก็มีที่ทิ้งขยะแล้ว
เอาสบายละไม่สนใจละ
เราก็มีที่ทิ้งขยะแล้ว
เออ อันนี้